อิงฟ้าปล่อยโฮกลางดินเนอร์เมื่อพูดถึง skill ภาษา หลังจากเมื่อวันที่ สี่ ตุลาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า อิงฟ้า วราหะ มิสแกรนด์ไทยแลนด์ สองพันยี่สิบสอง เดินทางไปประกวดมิสแกรนด์อินเตอร์เนชั่นแนล ปี สองพันยี่สิบสอง ที่อินโดนีเซีย ซึ่งการประกวดนี้จะเกิดขึ้นในวันที่ ยี่สิบห้า ตุลาคม โดยมีแฟนนางงามมาร่วมส่งเธอที่สนามบินสุวรรณภูมิ ตั้งแต่ก่อนเวลา สี่นาฬิกาสามสิบนาทีที่อิงฟ้าจะมาถึง และได้โพสต์ภาพแฟนๆที่มาคอยส่งกำลังใจ พร้อมเขียนข้อความขอบคุณว่า ขอบคุณที่ฝ่าฝนฝ่าน้ำท่วม อดหลับอดนอน หรือมาจากต่างจังหวัด และอีกหลายคนที่ทยอยมา ขอบคุณที่มาส่งฟ้า ครอบครัวอิงฟ้าใหญ่เกินความฝันฟ้ามากๆ รักพวกคุณนะ โดยล่าสุดบรรยากาศที่กองประกวดณประเทศอินโดนีเซียเมื่อวานนี้ อิงฟ้า วราหะ มิสแกรนด์ไทยแลนด์ สองพันยี่สิบสอง ได้รับมอบสายสะพายไทยแลนด์ในการประกวดมิสแกรนด์อินเตอร์เนชั่นแนลปี สองพันยี่สิบสอง อย่างเป็นทางการค่ะ และด้วยผลคะแนนโหวตจากแฟนคลับทั่วโลก ทำให้อิงฟ้าได้เป็นหนึ่งในสิบจากผู้เข้าประกวดทั้งหมดที่ชนะการโหวตรอบ Top สิบ Pre-Arrival และได้รับการเข้าร่วมกิจกรรม Special Dinner หรือมื้อค่ำสุดพิเศษกับคุณณวัฒน์ระหว่างการเข้าร่วมกิจกรรม Special Dinner ผู้เข้าประกวดที่ชนะการโหวตรอบ Top สิบ Pre-Arrival ได้มีโอกาสพูดถึงความในใจถึงเพื่อนๆ ร่วมกองประกวดทุกคน และหนึ่งในนั้นคืออิงฟ้า วราหะ ที่ได้แชร์โมเมนต์ รวมถึงความในใจให้ทุกคนฟังเป็นภาษาอังกฤษ มีเนื้อความว่า ความสามารถพิเศษคือร้องเพลง มีความฝัน อยากเป็นนักร้อง และอยากเป็น Beauty Queen นางงาม แต่อิงฟ้าไม่มั่นใจเพราะไม่ได้สวย และไม่ได้เก่งภาษาอังกฤษ แต่พอเราได้ลองเปลี่ยนความคิดใหม่ และเริ่มเคารพในตัวเองมากขึ้น พร้อมกับบอกตัวเองเสมอว่า ฉันทำได้ และเข้าประกวดมิสแกรนด์จนในที่สุดได้รับรางวัลค่ะขณะที่กำลังเริ่มพูดถึงประโยคถัดไป อิงฟ้า วราหะเริ่มเสียงสั่น จนเพื่อนร่วมประกวดต่างพยายามกล่าวให้กำลังใจ ซึ่งเธอก็พยายามอธิบายเป็นภาษาอังกฤษว่า ค่อนข้างจะเป็นเรื่องอ่อนไหว โดยสาเหตุทั้งหมดสืบเนื่องมาจากพูดภาษาอังกฤษของเธอ เราอยากจะพูดกับทุกคน แต่ด้วย skill ทางด้านภาษาอาจจะทำให้มีข้อจำกัด แต่เพื่อนๆทุกคนก็น่ารักมาก และคอยบอกเสมอว่าไม่ต้องกังวล ทำให้เราภูมิใจและมั่นใจมากขึ้นต่อจากนั้นบอสณวัฒน์ได้กล่าวว่าได้ลองร้องเพลงให้ทุกคนฟัง อิงฟ้าเลยโชว์ความสามารถร้องเพลง My Heart Will Go On ทางนี้ทางทีมงานก็ขอส่งกำลังใจให้กับอิงฟ้า วราหะด้วยนะคะ ขอขอบคุณที่มาข่าวจากคมชัดลึกค่ะ หากชื่นชอบคลิปนี้ช่วยกดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานดาราก็สิบด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ